โอ้ร้านสโกไตสวยด้วยเนาะ
ธงไตอ่ะ
อ๋อต้องใต้อย่างนี้ค่ะ ใต้มีค่ะที่สุดอ๋อที่โถงไอ้ที่สุด
อยากได้ธงเนี่ย
โอ้เดี๋ยว โอ้พี่ไม่บอกตั้งแต่แรกผมให้พี่ไปแล้ว ผมคิดว่าไม่มันไม่ชอบเท่าไหร่เนี่ยแต่ผมชอบมากเลย
ตั้งแต่ครั้งก่อนแล้ว
ปีใหม่ไตเยอะมากแล้วเดี๋ยวผมส่งให้ไม่เป็นไร นี่ครับเขาเรียกว่ามหามุนีนะครับวัดพระเจ้าหลวงแห่งท่าขี้เหล็ก สุดยอดนะครับ โอ้สมุนไพร ร้านขายอะไรเนี่ย นี่ครับมีหลอกไม้ที่วางขาย ทางเข้าวัดนะครับ ก็วัดนี้ก็สุดยอดนะครับก็วัดใหญ่มากของท่าขี้เหล็กนะครับ ก็สร้างเมื่อปี 2512 นะครับ ก็ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับก็เป็นวัด หนึ่ง
1968อะไร คิด
เป็นศาสนาน่ะ นะครับขอเข้าไปดูข้างในกันครับ ส่วนมากจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับที่นี่ครับ ไปก็สวัสดีวันนี้นะ พอมีคนไทยไหมเนาะ โอ้โหสวยงามมากครับวัดนี้ครับ วัดพระเจ้าหลวงแห่งเมืองท่าขี้เหล็ก นี่ครับหอปราสาททองหรือว่าหอปราสาทไม้สักนะครับสวยงามมากครับ นี่ครับ ที่ในวัดแห่งวัดพระเจ้าหลวงของเมืองท่าขี้เหล็กนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับที่นี่ครับ กรุงท่าขี้เหล็กนะครับ ฮัลโหลเหนื่อยมากครับ เรา trekking นะครับ <laughs> trekking แอลท่าขี้เหล็ก
ในเมือง
trekking ในเมือง โอ้โหงามเลยเตะถึงแล้ว แต่ขาดพรีเซนเตอร์ท่าขี้เหล็กนะครับ สาวงามท่าขี้เหล็กนี่ครับ เอาเลย พระเอกท่าขี้เหล็กของเรา นี่ครับสุดยอดนะครับ ใจอะคำจันนะจันคำ นี่ครับทางเข้าของเขานะครับ ปาดโถ ห้อมกล่าวอะไรโยกล่าวสลาลง นี่ครับสุดยอดนะครับ ถึงซอยตะกุงอีกทีนะครับ
ตีมาย่าเนาะ
อันไหนกันเนอะ
ตีมาท้าย่าเอาไว้ดีๆ
<laughs> คนไทยไม่เคยมาแอวที่นี่ครับดูนะครับ วันนี้คนเยอะมากครับ มาทำบุญนะครับ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ วิวก็สวยนะครับ ก็ไม่มีนางเอกนะครับ แต่ก็มีพระเอกหล่อๆมาจากเมืองเชียงตุงของเรานะครับ นี่ครับพรีเซนเตอร์ของผมนะครับ ไอลาทงไง อย่าลืมติดตามผมนะครับเนี่ย นี่ครับขอดูใกล้ๆนะครับข้างหน้าจะเป็นวิวสวยๆจะมองเห็นแม่สายไทยแลนด์ด้วยนะครับโอ้โหภูเขาใหญ่มากครับ
เดี๋ยวหันหน้ามาเดี๋ยวส่งรูปไปให้เขาดู
ได้ไหมครับ โอ้โหสวยงามเต้ๆครับนี่ครับ ความสวยงามแห่งท่าขี้เหล็กก็มีแต่นี่ครับ สวยตะโกงนะครับ นี่ครับมีคนมาขอบอล ขอพรเยอะมากครับ ถ้าช่วงเย็นๆจะเป็นหนุ่มๆสาวๆมาเดินเล่นเยอะกว่าครับ ตอนนี้ก็แค่ประมาณ1 โมง 2 โมงนะครับ ก็ร้อนนิดหน่อย สาวๆเขายังไม่ออกมานะครับ ถ้ารอตอนเย็นประมาณ สัก5 โมงเย็นนะครับ จะมีสาวงามๆมาเยอะมากครับ ดูครับในนี้ผมที่ถ่ายในอันน่าจะเป็นคนไทยนะ ข้างหน้าเป็นประเทศไทยครับ ครับแม่สาย นี่ครับวิวสวยงามแห่งเมืองท่าขี้เหล็ก แล้วก็วิวภูเขาแห่ง ประเทศไทยแม่สายด้วยนะครับ โอ้โหงามเต้ๆครับดูครับหมอกเต็มหมดภูเขาใหญ่ๆข้างหน้าจะเป็นแม่สายนะครับ แห่งท่าขี้เหล็กนะครับ
ให้พี่โทรตามให้ไหมพี่โทรเข้ามาเลยนะแต่ แกก็หัวเราะอีกแต่พี่บอกว่า
สวยงามครับที่นี่ครับ บรรยากาศก็ช่วงนี้ก็ประมาณ 2 โมงครึ่ง 3 โมงนะครับ ก็มีอาหารการกิน ของพม่านะครับ ก็ดูนะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไส้กรอกปิ้งย่างนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับท่าขี้เหล็กก็มีท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวก็แค่นี้นะครับผม นี่ครับดูปิ้งย่างเมียนมานะครับ เป็นรถตู้อ๋อตุ๊กตุ๊กรับจ้าง อ๋อของผักครับมีครับดูครับของผักสวยๆแห่งเมียนมานะครับ โอ้ผ้าถุงสวยมากครับโอ้โห ครับอยากได้อะไรนะครับดูได้นะครับ The belt ฮัลโหลงามเตะ แต่เต้ยมันชื่อหมูเปล่าตัวนี้กันมา ดูนะครับมะพร้าว
40 บาท
อ๋อ โอเคคือลูกเดียวก็พอมั้งอายุมันกินนะ
เอาด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกันกินก็ได้ครับ ไม่หิวเหรอ ไม่ชอบ เอา
<laughs> นี่ครับสดๆนะครับมะพร้าวนะครับ จากท่าขี้เหล็กประเทศปากประเทศไทยนะครับ นี่ครับพี่เอาก่อนนะครับผมนี่ครับ โอเค เอาสองลูกสามลูกเอาที่เรา เคยกินเนาะ
อร่อยมากหวาน
นี่ครับยำของอ๋อจิ้มด้วยนะ
ตามตั้งเลย
จ้าจ้ามด้วยนะ นี่ครับลองดูก่อนนะรสชาติเป็นไงมะพร้าวของประเทศพม่านะครับสุดยอดไหมครับ อาโลโลกะ
ผมคิดว่ามา
<laughs> อาโลโลเนี่ย นี่ครับมาแล้วครับของผมครับในผมขอชิมดูก่อนนะครับรสชาติจะเป็นเด็กนะครับก็ขอชิมน้ำมะพร้าว อาโลโล เย็นได้เย็นนะแก้ได้สุดยอดนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงร้านเขาเรียกว่าภูเป้นะครับขอไปดูก่อนนะครับมีอะไรกินนะครับสุดยอดนะครับมีโคโยตี้หรือเปล่าไม่รู้มาเนี่ย นี่ครับต้องคุยยังไง เราไม่ลงเหรอ ไอ้เงินเอาตัว
กินอะไร
กินอะไรก็กินนี่แหละ วันนี้ปังแขกอยู่ เป็นอะไรไทยนู้นยังอ่ะเป็นอะไรไทยนู้นยังบ่ ที่หน้ามาเต้นอะไรไทยนู้นยังบ่ อ๋อนี่ครับสาวงามแห่งที่นี่นะครับ
กับน้ำสมุนไพร กินเบียร์ไหม เราอ่ะ
เอาเดี๋ยวไม่เอาเลยรอก่อนก็ได้
แล้วเราต้องไปตักเองใช่ไหม
นี่ครับเป็นอะไรครับผม
ไปตักเอง
ฮะ
ไปตักเองใช่ไหม
นี่ครับผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับก็กล้องถามอีก กินเสร็จแล้วค่อยไป จ่ายนะครับ <laughs> ไม่ได้จ่าย ครับดูนะครับมีอะไรกินนะครับมาไปดูก่อนก็ได้ เนี่ยไปดู
กินอะไรก็ไป
ก่อนนะครับผมจะมีอะไรนะครับแปลกๆอาหารทะเลมีหรือเปล่าครับ
เลือก
นี่ครับผม นี่ครับร้านปูเป้ที่นี่ครับจะมีแบบนี้นะครับก็เป็นของกินแบบหนึ่ง ก็จะมีเยอะแยะนะครับมีข้าว โอ้ปิ้งย่าง ทอด นี่ครับมีอาหารทะเลด้วยนะครับผมโอ้โห ยอดเลยครับผม ว้าวสุดยอดไปเลยครับนี่ครับ โหนี่คืออะไรครับ โหนี่คือหอยทะเลนะครับผมโอ้ น่าจะเป็นเนื้อนะครับ
ตั้งรอ
จัดเลย นี่ครับพระเอกของผมเต็มที่มานี่เอาเลย
เอาหวานแน่
ฮะ
เอาหวานแน่
เอาที่เรามันจื้อก็เอากันน้ำ เอาป้าน้ำเดียวเราได้ก็ นี่ครับสาวสวยอย่างที่นี่ยังมีเยอะนะครับ นี่ครับไหนก็อย่าลืมติดตามผมนะซิมารักเธออย่าเบี้ยวกันน้ำก็ผมเก่งมากครับขอเบอร์โทรศัพท์สาวแล้วนะครับอัลล่ะ เฮ้ยอินาเมบุดูคอง จื้อยัง
ว่า
ฮะ
สุไลมา
ฮะ
สุไลมา
จุไล
สุไล
สุไลอ๋อเปียลาว
ได้รายได้ดีไหมทำงานที่เนี่ย ได้วันเท่าไหร่
ปนัดทองไหม
วันละ 3,000 บาท
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง 3,000
ก็ร้อยวิวุ้น 1,300จะนอนได้เทปยังไง นี่ครับสาวห้างดีพม่าเฮ้ยเขาลูกที่ไหนมา
ไม่มีเลยใช่ไหมหรือว่าพอได้ ของที่ไม่รู้ก็มี
เดี๋ยวนะครับ เพื่อนไหน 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 เฮ้ย ยังไรเบอร์โทรศัพท์เตอร์ <laughs> ยกมืออะไรวะ ไหนครับ ไหนก็อย่าลืมติดตามพระเอกของเรานะครับ มิสเตอร์ยีวุนนะครับ กล้าจีบสาวมาครับ ขอเบอร์โทรด้วยนะครับผม ไหนก็พิมพ์โทรหาอะไรขึ้นนี่ ประมาณ 9 โมงกว่าๆ นะครับ ก็คนเยอะมากครับวันนี้ครับ เมนูที่นี่ก็แปลกมากครับ ก็ปูเป้ร้านนี้สุดยอดนะครับ เขาเรียกว่าเอปูเป้นะครับ